จงตื่นขึ้น1 2และ โอ้โห เรียบร้อยเอาละผมวันนี้เรามาอยู่ใน Anime Rising อะไรสักอย่างนะทุกคนถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะ รู้สึกว่า map นี้เนี่ยจะเป็น map ของพี่ตาเดี่ยวป่ะพี่ตาเดี่ยวนี้เนี่ยผมเคยเล่น map เขาเนี่ยก็คือ Anime Fighter นะทุกคน และอันนี้น่าจะเป็น map ใหม่ของเขานะครับ และก็แน่นอนทุกคนสำหรับ map นี้เนี่ยเล่นยังไงเดี๋ยวผมจะมาแนะนำแบบคร่าวๆก่อนละกัน เอ้ยแต่ตอนนี้ขออีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับการลง raid อีกิจด้วยนะทุกคนมีใครจะลงไหมเนี่ย มีเพื่อนเราไหมครับ ซึ่งอีกิจของเราเนี่ยเป็นธาตุน้ำนะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปอธิบายวิธีการเล่นเกมข้างในอีกทีละกัน เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนทีมครับ ซึ่งแน่นอนทุกคนสำหรับเกมนี้เนี่ยเขามีระบบทีมด้วยนะ เห็นไหม แล้วผมก็เนี่ยก็เซตไว้แล้วครับสำหรับระบบธาตุก็จะมีธาตุน้ำธาตุไฟน้ำแข็งแล้วก็ใบไม้นะครับ แล้วก็จะมีสวรรค์แล้วก็ dark ด้วยนะทุกคน ซึ่งแน่นอนครับก็จะเป็นการชนะธาตุนะทุกคน ถ้าเราชนะธาตุเขาก็จะแบบเสริม damage เข้าไปอีกนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูระบบคลาสกันบ้างนะครับ ซึ่งระบบคลาสเนี่ยก็จะมีทั้งหมด5ครับ Assassin Mage แล้วก็เป็นรูปหมัด แล้วก็หมวกที่เป็น Berserker ใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็นแบบเหมือนสายแบบนักวางแผนทุกคนเหมือนอารมณ์แบบ support มั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดอธิบายทีละสายเลยละกันสำหรับ Berserker นะครับเขาบอกว่านักรบวันนี้เนี่ยจะแบบตีอยู่นานเท่าไหร่ครับยิ่งตีเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะแบบยิ่งตีแรงขึ้นนะสำหรับสายนี้นะครับสำหรับ Assassin ก็จะเป็นแบบสาย burn damage ก็คือแบบ DPS จะพุ่งเร็วๆตีเร็วๆอะไรเงี้ย Assassin นะครับแล้วก็สำหรับเขาบอกว่านี้เนี่ยจะเป็นเสริมความแข็งแกร่งมากกว่าให้กับทีมนะครับเป็นแบบแนว buff support ส่วน Mage เนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นการระเบิดแบบ skill จะแรงมากครับ แล้วก็สำหรับสายสุดท้ายนะครับเป็นสายต่อสู้ สายต่อสู้เนี่ยจะเป็นแบบยืดหยุ่นเลย คือแบบสายสมดุลนั่นเองนะทุกคนนะครับก็คือสามารถซัดได้ทุกสนามอะไรประมาณนี้นะสำหรับสายหมัดเขาก็จะมีตรงบอกตรงนี้นะว่าอันนี้เนี่ยเป็นอาชีพอะไร พูดถึงช่องเลเวลครับทุกคนนะครับเห็นไหมเราจะมีช่องเลเวลข้างบนตรงนี้นะอันนี้จะอยู่ตลอดนะครับเมื่อเราสลับทีม แต่ตอนนี้คือ โหนามีผ่าให้เร็วๆๆอุ้ยตัวผมจะหมด ตื่นขึ้น อีกิต1 2 3โอ้โห เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะลงอีกรอบเลยละกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอสลับทีมก่อน เพราะว่าอันนี้ต้องเวล50นะ เขาจะได้แบบ skill แรงๆครับ แต่ว่าทุกคนเกมนี้เนี่ยเขามีทั้งการสุ่มตัวแล้วก็เป็นการแบบไปสกัดเงาตามด่าน ซึ่งการ summon ทุกคนตัวดีมากทุกคนดู อยากได้มากนะ พวกโบลี่อะไรเงี้ยทุกคนดูโบลี่โกคูกาโร่ไหมแต่ผมอยากได้โบล้อรู้สึกจะมีเนี่ยลูฟี่เกียร์5แต่ถามว่าผมได้ไหมไม่ได้เลย แต่ว่าเกมนี้มีการันตีนะ Legend กับ Mythic แต่แบบแพงมากครับ เพราะว่าใช้เพชรสุ่มทั้งหมด 75,000 ซึ่งเพชรเนี่ยก็แบบทำ quest อะไรเงี้ย quest หลัก quest เสริม quest รายวันอะไรเงี้ยนะทุกคน ถามว่าเอ้ยระดับตรงนี้เนี่ยมีความจำเป็นยังไงนะครับ ระดับตรงนี้คือ ถ้าเราแบบยิ่งมีระดับสูงเนี่ยเราจะสามารถสุ่มช่องข้างล่างได้เยอะนะทุกคนนะครับเห็นปะอันนี้ถ้าเราเป็นระดับ mythic เนี่ยเราจะปลด4ช่องนะครับอันนี้จะเป็นการเสริมต่างๆนะเพิ่ม damage เพิ่มความแรง skill ความเร็วในการโจมตีความเร็วในการออก skill นะระบบการเล่นไม่มีอะไรมากมายนะทุกคนก็สกัดเงานะครับมีระบบ auto ให้ระบบใช้ skill auto สำหรับร้านค้าเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่มี game pass นะทุกคนเนี่ยยังไม่มีนะแต่ว่าก็มีโอกาสซื้อตัวพวกนี้ได้นะเป็นแบบได้ mythic เลยนะทุกคนดีนะเนี่ยอันนี้เป็นแพ็คแบบเริ่มต้นแพ็คแบบโลก1โลก2โลก3นะครับโลก4เพราะว่าเราจะได้เนี่ยตั๋ว10ใบนะเพื่อแบบไปสุ่มไงเพราะฉะนั้นถ้าใครยังหาร้านไม่ได้นี่เลยแนะนำ
กาวิปช็อปร้านบริการจำหน่ายสินค้า map ต่างๆใน Roblox มีสินค้าให้เลือกอย่างมากมายเพียงแค่กดมาที่สินค้าทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense Blox Fruits Anime Defender Anime Vanguard หรือจะเป็น map ตกปลาชิวๆก็ยังมี และนอกจากนี้เรายังมีบริการต่างๆ game pass ไม่ว่าจะเป็น AFK Farm หรือจะเติม game pass เติม Robux เราก็มีซื้อสินค้าแล้วรับของได้ที่เพจกาวิปช็อป
แต่ว่าขอติดเถอะอีกิจขอร้อง1 2 3โอ้โหนอนไม่เอาอะไรเลยอะแล้วก็แน่นอนทุกคนสำหรับตัวละครนะครับถ้าเราแบบอยากเลื่อนขั้นให้เป็นระดับ mythic ได้ไหมได้ครับโดยการกดหัวข้อตรงนี้นะหรือเราจะกดรูปดาวตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยเราต้องไปตีตัวแบบตีร่างเงาของเขาซ้ำๆซ้ำๆแล้วก็เก็บเงาของเขานะอันนี้จะแยกกันนะทุกคนแล้วก็ต้องมีชิ้นส่วนข้างล่างด้วยถ้าเราอยากอัพเป็น mythic ก็จะใช้เป็น legend อันนี้ซึ่งอันนี้เนี่ยหาได้จากไหนเม็ดอันนี้นะก็คือเราต้องไปตี legend นั่นเองเดี๋ยวเราไปดู ด่านทั่วไปก่อนอันนี้เนี่ยผมปลดด่านจนครบหมดแล้วนะแต่ว่า quest ต่อไปเนี่ยผมไปไม่ได้ติด quest หอคอยเนี่ยอันนี้คือเขาแบบเหมือนลงได้วันละครั้งนะทุกคนแล้วก็จะมีแบบเป็นของวันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสเขาก็จะแบ่ง ตามธาตุนะทุกคนนะครับอย่างสมมุติว่าเราแบบปั้นธาตุน้ำมาโหดๆเลยแต่ว่าเป็นในส่วนของวันจันทร์เราลงไม่ได้นะคือด่านไหนเปิดเราก็ต้องเอาธาตุนั้นลงนะครับอย่างด่านแสงเปิดเราก็ลงใช้ธาตุแสงลงนะครับก็จะได้เพชรกับอันนี้นะทุกคนนี่คือถ้าเราเก็บสะสมครบ100เนี่ยเราสามารถสุ่มและได้ตัว mythic เลยอันนี้เหมือนกันครับเป็น legend ซึ่งแน่นอน mythic ผมสะสมได้ถึง70แล้วเพราะว่าไปลง infinity มาแต่ว่าติด quest เลยยาวเลย quest นี้นี่ผมกว่าจะทำได้ก็ต้องแบบ รอพรุ่งนี้น่าจะนานครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูการสกัดเงาก่อนตอนนี้เนี่ยผมแบบอยากปั้น ซองจินวูนะทุกคนนะครับว่าจะไปเล่นทีมน้ำแข็งละผมอยากปั้นให้เก่งๆสักตัวหนึ่งทำไมผมถึงเล่นซองจินวูใช่ไหมเป็นเพราะว่าเขาแบบตีเร็วดีเนี่ยเป็น assassin ด้วยแล้ว skill ก็ถือว่าใช้ได้ตีเร็วๆอะไรเงี้ยแล้ว skill เนี่ย cooldown ไม่นานครับ30วิเอ้ยก็นานเนี่ยทำไมตอนแรกเหมือนมองเห็น20วิโอเคไม่เป็นไรด่านแรกไปที่โซน4นะครับนี่เราสามารถเลือกอย่างนี้ได้นะ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับอันนี้ถ้าเราโชคดีเจอระดับ mythic เราก็ได้เลยนะแต่ระดับ mythic ก็หาได้ยากทุกคน หรือไม่ก็แค่ระดับ legend หรือ epic เนี่ยก็ดีครับตอนนี้เราเจอเนซุโกะ legend นะเราก็ช่วยแบบเพื่อนตีไปเลยรู้สึกว่าต้องใช้ ธาตุน้ำตีครับเพราะว่าเนซุโกะเขาเป็นแบบธาตุไฟธาตุน้ำผมปั้นมาโอเคมาไหมเนซุโกะ มาไหมครับ1 2 3โอเคสวยถ้าครั้งที่300ขึ้นเนี่ยคือเราได้ครับ ได้ละตอนนี้ทีมไฟผมก็จะแข็งแกร่งขึ้นอีกนิดนึงโอ้โหทุกคนระหว่างที่ผมกำลังแบบตามหาตัว legend นะหรือ mythic ก็ได้แล้วผมก็เจอไง ธาตุไฟธาตุไฟธาตุไฟ น้ำแข็งแพ้ไฟเดี๋ยวนะผมเปลี่ยนก่อน เซตทีมไฟจัดมาโอเค เดี๋ยว up level ตรงนี้หน่อยนะครับสำหรับการ up level ตรงนี้เนี่ยเขาอยู่ up แล้ว up เลยนะทุกคนต่อให้เราเปลี่ยนทีมเนี่ยก็จะเป็นเลเวลเท่าเดิมนะครับอันนี้คือดีมากแต่ก่อนหน้านี้มา ขอร้องละ ขอสักหนึ่งตัวได้โปรด ละ1 2 3 1 2ขึ้น โอ้โห เรียบร้อยระบบการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราก็ว้าไปหาจุดอื่นต่อนะมีไหมมีไหมอุ้ยอุ้ยแต่ว่าเกิดโอ้โหแรงดีเหรอ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่ามีคนมาไหม เฮ้ยมีคนมานะแต่ว่าลงบ้า อันนี้ถือว่าตึงอุ้ยขอเข้าไปด้วยขอเข้าไปด้วยใบไม้ทุกคนโอ้แล้วใบไม้ผมไม่ตึงด้วยในประเด็นอ่ะขอร้องละขอร้องละมา ได้โปรดมาเธออูซุยเทนเงินใช่ไหมเรียกชื่อให้ถูก นะครับ ทันโอ้ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ทันแล้วนะทุกคนแต่ทันเฉยเลยครับเหลือเวลาตั้ง2นาทีนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยบอสเนี่ยเขาก็มีเกาะนะครับต้องตีเกาะให้แตกนะครับคือถ้าเราตีเกาะไม่แตกเนี่ย damage เราก็จะหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะโอเค1 2 3ปึ๊บ ใช้1 2 3แล้วลอยโอ้โหสารไม่อยากแม่สิลูกเรียบร้อยได้ปะเนี่ยวัยรุ่นเอ้ยได้หรอออกไม่ได้นะไม่รู้เหมือนกันครับโอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะครับสำหรับแบบนี้ผมว่าต้องเล่นกับเพื่อนแล้วนะเพราะฉะนั้นผมอาจจะไปหา stream เอานะครับโอเคในแอปดำยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้า